ครับขั้นตอนที่สำคัญหลังจากการเข้าสู่ ระบบการสอบแล้วนะครับ ไม่ว่าท่านจะสอบด้วยคอมพิวเตอร์หรือสอบด้วยกระดาษนะครับ อย่างแรกเลยให้ท่านทำการตรวจสอบรายชื่อนักเรียน นะครับ โดยท่านลองไปเช็คยอดจำนวนนักเรียนทั้งหมดนะครับว่าตรงไหม อันนี้คือตัวเลขนักเรียนตั้งแต่ชั้นป .1 ถึงป .6 นะครับ ถ้ามันไม่ตรง ท่านก็ดาวน์โหลดข้อมูล ไปเพื่อทำการตรวจสอบนะครับ ดาวน์โหลดข้อมูลออกไปนะครับ ไปทำการตรวจสอบดูว่า รายชื่อที่แยกตามชั้นตามห้องต่างๆนะครับ ของท่านนั้น ถูกต้องหรือยังนะครับ คะแนนต่างๆถูกต้องหรือยังนะครับก็ รายชื่อตามชั้นอันนี้ก็มีชั้นนะครับแล้วก็ห้อง ให้ท่านทำการเรียงชั้นเรียงห้องใหม่นะครับเพื่อที่จะ ตรวจเช็คชื่อนักเรียนนะครับว่าครบไหมนะครับ โดยไปที่ข้อมูลนะครับแล้วก็เรียงลำดับ อันดับแรกก็เรียงจากชั้นจากน้อยไปหามากนะครับ และลำดับที่2ก็เรียงจากห้องน้อยไปหามากเหมือนกันนะครับ ก็เลื่อนดูนะครับแต่ละห้องแต่ละชั้น ตั้งแต่ป .1/1 ไปเรื่อยจนถึงชั้นป .6/2/3 ที่ท่านมีอยู่นะครับ ก็ตรวจสอบดูนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่ง เมื่อตรวจสอบแล้วหากรายชื่อ ไม่ปรากฏในนี้นะครับ ผมจะขออนุญาตแนะนำวิธีในการเพิ่มนะครับรายชื่อในระบบนะครับ สมมติมันยังมีนักเรียนที่ไม่มีรายชื่อนะครับท่านก็มาที่ หน้าเมื่อสักครู่ตรวจสอบรายชื่อนะครับก็ให้ไปคลิกที่ปุ่มเพิ่มนักเรียนใหม่นะครับ ตรงนี้ก็จะง่ายหน่อยนะครับนักเรียนชั้นอะไรก็บอกไปนะครับ ชั้นไหนห้องไหน ก็ โอเค ก็สมมตินะครับว่าเป็นชื่อนี้นะครับแล้วก็เป็นเด็กปกติหรือเด็กพิเศษนะครับ ท่านก็ทำการเพิ่มตรงนี้ได้เลย ถ้าท่านเพิ่มตรงนี้นะครับระบบจะทำการเพิ่มตัวเลข ที่เป็นรหัสนักเรียนนะครับให้กับเด็กนักเรียนคนนี้อัตโนมัตินะครับ เพิ่มแบบนี้จะง่ายที่สุดนะครับก็แนะนำให้โรงเรียนไปเพิ่มแบบนี้นะครับหรือถ้าเพิ่มไปแล้วหรือแม้กระทั่ง ข้อมูลนักเรียนที่มีอยู่แล้วนะครับพบว่านักเรียนคนนี้ได้ย้ายเรียนนะครับท่านก็จำหน่ายออกไปเลยนะครับก็คือคลิก ตรงสี่เหลี่ยมด้านหน้านี้แล้วก็คลิกที่ปุ่มลบนะครับแล้วก็ยืนยันนะครับตกลงไปนะครับ รายชื่อนี้ก็จะหายไปนะครับ ซึ่งท่านไม่ต้องกังวลว่ารายชื่อมันจะไปหายจากโรงเรียนอื่นมันไม่หายครับ โรงเรียนอื่นก็จะไปเพิ่มใหม่นะครับเป็นธรรมดา ดังนั้นก็ มีวิธีในการตรวจสอบแล้วก็เพิ่มรายชื่อนะครับหรือแก้ไข กรณีเคสที่นักเรียน คนที่ระบบเช็คว่าเป็นเด็กพิเศษ เป็นเด็กปกติแต่จริงเป็นเด็กพิเศษท่านก็มาทำการแก้ไขตรงนี้นะครับ ก็จะ มีวิธีในการบันทึกแก้ไขแล้วก็ดาวน์โหลดข้อมูล เอาไปใช้งาน หรือเอาไปดูคะแนนอะไรต่างๆ ก็ประมาณนี้นะครับถ้าท่านจะดูคะแนนท่านก็หลังจากสอบก็ดาวน์โหลดตรงนี้ไปได้เลยนะครับ โอเคนะครับ